สวัสดีค่ะ พบกับวรัณยา channel นะคะ ทำง่ายอร่อยด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาทำมันต้มขิงนะคะ อากาศหนาวๆอย่างนี้เรา ทำ มันต้มขิงทานกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมี มันนะคะ แล้วก็ขิงเราใช้ขิงแก่นะคะ อันนี้เราปอกแล้วก็ล้างเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหั่นเนาะ อันนี้เราก็ ปอกไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ อันนี้คือ เราปอกแล้วก็ แช่น้ำปูนใสแล้วค่ะ แช่เพื่อจะให้มัน เหนียวนะคะ ไม่แตกเวลาต้มนะคะ น้ำปูนใสค่ะ แช่แล้วเราล้างแล้วเราจะต้มกันนะคะ ค่ะ หั่นปอกเปลือกมันจะเป็นเหนียวๆนะคะ มันจะมีหลายประเภทนะคะ มันจะมีหลายสี จะมีสีม่วงเอยสีขาว แล้วก็สีออกเหลืองๆนะคะ อันนี้จะเป็นสีส้มนะคะ มันส้ม ส้มๆนะคะ แช่น้ำปูนใสพอแล้วค่ะ แช่มาประมาณ 20 นาทีค่ะ มันแบบนี้นะคะ หัวมัน อันนี้มันเยอะเกินค่ะ เหลืออันนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหั่นขิงนะคะ แต่เราปอกเปลือกละ ปอกเปลือกออกแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหั่นนะคะ หั่นแล้วก็บุบๆนะคะ ขิงมีประโยชน์หลายอย่างนะคะ ขับลมด้วย แก้หวัดด้วยนะคะ ยิ่งต้มน้ำขิงร้อนๆค่ะ ต้มร้อนๆเราจะบุบนิดนึงนะคะ บุบแล้วมันจะหอมค่ะ น้ำมันจะออก ขิง บางคนก็จะหั่นเฉยๆนะคะ ไม่บุบก็มีแล้วแต่นะคะ นิดนึง ขิงใช้เป็นขิงแก่นะคะ จะหอม อันนี้มันเราแช่น้ำปูนใสนะคะ อันนี้หั่นก็จะล้างแล้วก็เอาไปต้มนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปต้มกันเลยนะคะ ค่ะ เราใส่น้ำเปล่านะ ใส่น้ำเปล่า 1.5 ลิตรนะคะเพราะว่าเราทำเยอะ น่าจะได้ มันประมาณ 6 ขีด 7 ขีดค่ะ ค่ะหม้อเริ่มเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ ใบเตยด้วยนะคะนี่ใบเตย3 ใบค่ะ ก็จะได้หอมนะคะ ใส่ใบเตย ต้มขิงเป็นอะไรที่ง่ายนะคะแต่มีประโยชน์มากมายค่ะ น้ำขิง ทำง่ายด้วยนะคะ ค่ะ ใส่ใบเตย จะใส่ขิงนะคะ มือเราล้างสะอาดเรียบร้อย ทำทานเอง <laughs> อากาศหนาวๆต้มน้ำขิงร้อนๆนะคะ อร่อยค่ะ ไม่แพงหาง่ายทำง่ายประโยชน์มากนะคะ ขิง ช่วงหน้าหนาวเหมาะเลยค่ะ ทานอุ่นๆ เกิด ร่างกายอบอุ่นค่ะเดี๋ยวใส่ ต้มให้ขิงมันเดือดอีกสักหน่อยนะคะเดี๋ยวค่อยใส่มัน มันนี้ตอนที่เราปอกนะคะปอกแล้วแช่น้ำปูนใสนะคะแล้วก็เอา แช่น้ำยางก็จะไม่ติดมือนะคะอันนี้ก็จะ ไม่ดำด้วยนะคะ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปนะคะ แป๊บนึง ค่ะ เราใส่มันลงไปเลยนะคะ น้ำเดือดแล้ว เยอะเลย หม้อหนึ่ง หม้อมันใหญ่นะคะเราจะต้มสัก ประมาณสัก30 นาที เดี๋ยวค่อยใส่น้ำตาลนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงใส่น้ำตาลให้มันเดือด ค่ะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายแดง1 2 3 4 5 6 6 ช้อนพูนๆแล้วนะคะ เราต้มเยอะ7 ช้อนพูนๆเลยเนี่ย เดี๋ยวต้มสักพักหนึ่ง ก็มาชิมกัน ค่ะเดี๋ยวเรามาเปิดดูชิมดูนะ หลังจากที่เราต้มมาสักพัก ใส่น้ำอีกนิด เอ้ย ใส่น้ำตาลอีกนิดนึงค่ะ หม้อใหญ่มันก็เลยไม่หวานเนาะ เดี๋ยวช้อนอันใหม่ ใส่อีกสัก2ช้อนน่าจะพอดี เราทำไม่หวานมากนะคะอันนี้ ประมาณ8ช้อน เราจะเอาฟองออกนะคะ ตักฟองมันออก ใส่ใบเตยด้วยหอม ร้อนๆ ทำเยอะแบ่งเพื่อนๆทานด้วย ตักฟองออกนะคะ ฟองทิ้ง ต้มมาสักพัก เดี๋ยวเราจะมาดู เช็คดูมันนะคะ เช็คดูมันค่ะ ต้มสักพัก ต้มมันนี้เราใช้ไฟกลางๆนะคะ ไม่ต้องแรงมาก สุกแล้วค่ะ ไปตักใส่ถ้วยนะคะ น้ำขิงร้อนๆ คลายหนาวได้นะคะ น้ำขิง เผ็ดร้อนเผ็ดร้อน เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำขิง มันต้มน้ำขิงนะวรัณยา channel ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ